สวัสดีครับตาตั้มลูกพ่อแลพลัดถิ่นครับพี่น้อง มื้อนี้ได้กล่องกำลังใจครับกำลังใจจากประเทศไทยครับพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ ส่งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนแปด สองสี่ครับเดือนกว่าพอดีพี่น้องช่วยมาฮอดครับ ช่วงสงครามก็ส่งได้เลยครับ จั่งใดผู้ใดอยากส่งอยากหยังก็ ลองไปติดต่อได้ครับไปรษณีย์ไทย ส่งได้คือเก่าครับพี่น้องยิงกันคักปานใดก็ส่งได้คือเก่าครับมาฮอดคือเก่าครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับมีหยังอยู่ทางในพี่น้องกล่องกำลังใจ เป็นตาสู้ต่อเลยอยากเมือบ้านพี่น้องไปเบิ่งครับ ฮึบ โอ้ มาแล้วครับพี่น้องพี่ อิหยังน้อนี่ แม่นทองคำบ่พี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยครับอิหยังอ้อพี่ โอ้สองอย่างสามอย่าง สองชั้นสามชั้น เบิ่งอันนี้ก่อน เป็นจั่งใด โอ้ ยาพี่น้องยา นี่ ยาเกี่ยวกับท้องกับไส้ครับ ท้องบ่ค่อยดีเด้อพี่น้อง แม่บ้านส่งยามาให้ ได้การอยู่ครับ เดือนหนึ่งครับแต่ว่าก็ฮอดคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่ได้ใส่กล่องนะครับใส่ถุงมาครับ อีกอันหนึ่งไปเบิ่งพี่น้องอิหยังน้อ มันสิรวยแล้วบ่พี่น้องโอ้อิหยังน้อ กาแฟครับอันนี้ กาแฟพี่น้อง โบต้าพีเพิ่นว่า โอ้ กาแฟกับอิหยัง เสริมอาหารเพิ่นว่า โบต้าพีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโบต้าพีเพิ่นว่า พี่น้อง มาบำรุงครับเฮ็ดงานหลายๆกันนี่นะครับ บำรุงเสริมกันไปพี่น้อง อันนี้ ส่งส่ำนี้นี่ ส่งส่ำนี้นี่ หกร้อยห้าสิบบาทครับบ่รวมค่ากล่องนะครับถ้ารวมกล่องก็สิประมาณเจ็ดร้อยกว่าครับ เดือนหนึ่งครับส่งวันที่ยี่สิบเจ็ดมื้อนี้สามสิบครับเดือนน้อยๆพี่น้องแต่ว่าก็ฮอดครับ บ่ได้ไป ยืนยันตัวตนบ่ได้ไปอิหยังครับเพราะว่ากล่องน้อย น่าจะน้อยกว่าสองกิโลนี่น่าสิบ่ได้ไปยืนยันครับบ่ได้ไปยืนยันตัวตนบ่ได้เสียเงินเพิ่มนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเกินกว่าสองกิโลนี่สิได้ไปยืนยันตัวตนอยู่ไปรษณีย์นะครับก็สิยากแหน่จักหน่อยพี่น้องถ้ามันกล่องใหญ่หลาย สิได้เสียเงินหลายเที่ยวหลายรอบครับ จั่งใดก็จั่งซั้นล่ะครับผู้ใดอยากได้อิหยังก็ลองฝากมาเบิ่งครับได้เฉพาะของแห้งเด้อครับพี่น้องของที่เป็นน้ำบ่ได้อันนี้เป็นของแห้งกาแฟครับเอามาชงกินนะครับ ดูแลสุขภาพกันไปพี่น้องเฮ็ดงานก็หนักได้เงินหลายก็ต้องอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อครับ นั่นแหละครับสู้ๆกันไป